สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดอยู่กับสัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งในการเอาชีวิตรอดของเรานั้น เราก็จะต้องจับสัตว์หลากหลายสายพันธุ์มาเลี้ยง และก็ขยายพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อไม่ให้มันสูญพันธุ์อีกด้วย แล้วเราจะจับสัตว์ตัวอะไรกันได้บ้าง ถ้างั้นไปตามหากันเลยยาฮูเริ่มแรกเนี่ยเราก็ survivor กัน แล้วก็มีของอุปกรณ์ยังชีพกันเบื้องต้นมาบ้างแล้วล่ะ และเราก็ได้มาแปะแหมใส่ใต้กับเจ้าไบซัน เจ้าควายไบซันนี่น่าไปเลี้ยงนะเฮ้อพี่เคระวัง
ยาฮูอีค่ะอ้าวเฮ้ยตกเลย <laughs> น้องโดดจุง
รู้สึกว่าเจ้าควายไบซันที่เราอยากจะเลี้ยงเนี่ย มันไม่ชอบให้เราขี่หลังนะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมกระจกไว้ก่อนละกัน รู้สึกว่าอยู่แถวหมู่บ้านนี้ไม่ไหวละเพราะว่าคุณชาวบ้านก็อาจจะเหม็นหน้าเรานะ เพราะว่าเขาเจอหน้าเราบ่อยแล้ว เราจะต้องโยกย้ายของกันเนาะ แล้วก็ย้ายพื้นที่กัน เรากะว่าจะไปอยู่ฝั่งคานู้นให้มันไกลๆหมู่บ้านซะหน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นเป็นร่างก็ต้องใช้หาดดีมาก
ก็ดีนะ เป็นความคิดที่ดีนะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆอพยพนะคะ แล้วก็ไปย้ายอยู่ฝั่งคานู้น แล้วก็ไม่ลืมที่จะตัดพุ่มไม้ไปด้วย เพราะว่าวันนี้เรากะว่าจะสร้างสวนสัตว์ขนาดย่อมของเราค่ะ ก็กะว่าสร้างสวนสัตว์ของเราในครั้งนี้เราก็จะจับสัตว์มาให้หลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะ รวมทั้งขยายพันธุ์มันด้วย เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะสูญพันธุ์ไปก่อน ตอนนี้เราก็ตัดพุ่มไม้แล้วก็ตัดตอไม้ออกไปด้วยนะ เพราะว่าเราต้องการพวกล็อกไม้เนี่ยไปใช้งานในการสร้างสวนสัตว์ของเราด้วยนะ
เฮ้ยเอาดูตรงนี้ดินี่ทางนี้ทางนี้น้องเต่า
แล้วเราก็เจอกับเต่า รู้สึกว่าเจ้าเต่าตัวนี้มันจะชื่อว่าเต่าโกเฟอร์ เต่าโกเฟอร์เนี่ยเขาบอกว่ามันชอบขุดโพรงอยู่ในดิน แต่ว่าเราก็สามารถจับเขาได้โดยการกดคลิกขวาที่ตัวของเขา เราก็จะได้กระดองแล้วก็ตัวของเขามาเป็นของเรา
อุ้ยน้องเต่าพกพา
ฮัชฮึบเราได้ละ ได้ละ ได้เป็นคู่ละ นี่ไง
ว้าวน่ารักจุงเบย
มันขุดโพรงอยู่ในดินจริงๆด้วย
ดูดิอย่างนี้ก็พกน้องไปไหนก็ได้อะสิ
อุ้ยของเขาได้เป็นเพศผู้หญิง
ของพี่เคนก็ผู้หญิงอ่ะ
ของพี่เคนเพศผู้หญิงปะรู้สึกว่าจะเป็นเพศเดียวกันเลยเนาะ
ถ้าอย่างนั้นเรามันอยู่ริมชายหาดดีมากโอ้โหดูสิแสงยามเย็นนี่มันสวยจุงเบย
เดี๋ยวเรามาทำกล่องกันดีกว่า เพราะว่าต้องใช้กล่องเก็บของกันก่อน เรากะว่าเราจะสร้างห้องเก็บของชั่วคราวไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาพุ่มไม้เข้าไปคับกันก่อน เราอยากได้พุ่มไม้หน้าตาแบบนี้นะ เราเลยคับมาแบบใหม่ก็แล้วกัน แล้วก็ทำรั้วใหม่ด้วย เราก็ลงทุนใช้ล็อกไม้กับสติ๊กไม้เยอะหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าเราต้องการรั้วไม้แบบใหม่ๆ เพราะว่ารั้วไม้แบบเก่าๆใน Minecraft เนี่ย มันใช้แล้วมันก็รู้สึกว่ามันชินช้ามากเลยนะ เราเลยเพิ่มรั้วไม้ใหม่ของเราเข้าไป เป็นการตกแต่งสวนสัตว์ของเราอีกทีนะ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องเร่งมือซะหน่อย เราก็เลยเลือกพื้นที่ตรงนี้นะคะ ไว้เป็นพื้นที่เก็บของชั่วคราวของเรากันก่อนค่ะ โดยใช้กระจกเนี่ยทำเป็นห้องนะ แล้วก็ข้างบนหลังคาเราจะใช้เป็นหลังคาไม้แล้วกันนะคะ เราจะใช้เป็นบล็อกกระจกวางไปก่อนก็แล้วกัน ดูไปฝั่งคานู้นเหมือนจะเห็นนกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อยว่าเป็นนกอะไรกันแน่นะเนี่ย
ดูสิเจ้าพวกไบซันแช่น้ำน่ารักเชียว
ต่อจากนั้นก็ทำหลังคากันต่อดีกว่านะ หลังคาก็ทำจากบันไดไม้ก็แล้วกัน เอาแบบง่ายๆ แต่ว่าเสร็จเร็วแล้วก็ดูดีนะ ดูข้างในนี้ข้างในเป็นกระจกหมดเลยมันก็จะเห็นของชัดเลยเนาะเอาละเสร็จแล้ว แล้วก็ตกแต่งหน้าบ้านอีกนิดหน่อยก็แล้วกันนะเราก็จะใช้รั้วไม้แบบใหม่ของเรานี่แหละเราจะวางพาดไว้หน้าบ้านแบบนี้นิดเดียวแล้วก็ใส่พุ่มไม้ลงไปนิดหน่อยก็ยังดีนะ
โอ้โหว้าวอุ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยนี่ห้องเก็บของจริงเหรอเนี่ย
ดูดีมีระดับขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็รั้วพุ่มไม้ของเราเราวางไว้ข้างๆบ้านกันแล้วกันนะจากนั้นก็วางอุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้อย่างเช่นพวกเตาเผาแล้วก็กล่องคราฟแล้วก็กล่องเก็บของไว้ในบ้านแค่นี้ล่ะก็จะเป็นห้องเก็บของชั่วคราวของเราไว้ที่นี่ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาปลูกข้าวกันต่อนะคะเพราะว่าถ้าไม่ปลูกข้าวก็ไม่มีกินนะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่บอกเลย
เพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับเราสองคนมากเลยล่ะเราเลยปลูกข้าวไว้ตรงนี้แต่ว่าก็ยังไม่พอนะเพราะว่านอกจากจะปลูกข้าวแล้วเนี่ยต้องทำรั้วไว้ก่อนเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะมีพวก monster หรือว่าพวกสัตว์ป่าเนี่ยเข้ามาเหยียบย่ำฟาร์มข้าวของเรานะเราเลยทำรั้วข้าวๆไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็ปักทอดไปด้วยละกันเพื่อความสว่างของฟาร์มของเรานะว่าแต่ทำไมตรงนี้มันเงียบเหงาเจ้ากาน้อยยังไม่มาอีกเหรอปกติจะเห็นกาดำนะว่ามันจะบินไปแถวอื่นก็ไม่รู้และนี่เราก็ได้ทำการสร้างคอกเพิ่มเข้ามานะคะคอกที่เราสร้างเนี่ยก็เป็นคอกชั่วคราวนะคะไว้สำหรับเก็บสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ
ว้าวไม่ต้องสามรูแน่
เดี๋ยวพอเราจับสัตว์ป่ามาได้นะเราจะไว้ในคอกชั่วคราวของเรากันเริ่มจากตัวแรกเลยเจ้าควายไบซันหวังว่าน้องจะยอมให้เราจับนะเราใช้วิธี carry on เลยละกัน
เฮ้ยน้องควิดกันใหญ่เนี่ยอ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยงน้องไม่ได้มั้งเนี่ย
แต่ว่า มันดุเกินไป
เอาเฮ้ยตัวแย่เลยอ่ะ
มันขวิดเพื่อนพวกเดียวกับมันเองได้ด้วย
โอ้โอ้โอ้มันควิดพี่เคนด้วยโอ้อุ้ยอุ้ย
ไอ้ไม่ยอมให้ขี่มันพยศยาละท่าทางจะจับยากเหมือนกันเนาะ
อุ้ยนั้นดุเกิน
แต่ขนของมันน่าจะใช้การได้หรือเปล่าเนี่ยขนยาวๆเอาไว้ว่าหลังค่อยลองเอากรรไกรมาตัดดูนะ
พี่เคนว่านะเอาเราไปเอาไอ้ตัวนู้นมาเลี้ยงดีกว่านู่นอยู่ในน้ำนู่นน่ะ
อ๋อนั่นมันนก terror bird เจ้านก terror bird เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นนกยักษ์นักล่าจอมโหดแต่ว่าถึงจะโหดแค่ไหนก็ยังโสดไม่เท่าพี่หรอก <laughs> เอาเกี่ยวกันไหมเนี่ยเราจะทำการจับน้องนะคะเข้าไปในคอกชั่วคราวของเราก่อน
นี่ครับไปเลยแล้วก็ล็อกเลยนะอ้อมไม่ต้องออกมานะ
คือน้องเนี่ยจะต้องแบบแยกกันอยู่นะเพราะว่าถ้าน้องอยู่กับสัตว์ตัวอื่นนะคะน้องก็จะล่าตัวอื่นเป็นอาหาร
โอ้ยดูสิเขาชอบใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นน้องจะต้องอยู่แยกกรงนะแล้วก็แถวๆบ้านของเราเนี่ยเราสังเกตว่ามันมีบล็อกดินที่มันมีแบบจุดขาวๆอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราเลยลองทุบดูมันกลับกลายเป็นหนอน
ว้า เฮ้ยยีหนอนเต็มเลย
โอ้ยนี่มันหนอนสายพันธุ์ไหนเนี่ย
โอ้โหยุบยับยุบยับเลยไปทุบมันดิอ้ำ
นี่มันหนอนหรือไส้เดือนเนี่ย
เออไม่เอาไปแล้วสยอง
เราเห็นว่ามันน่าจะเป็นจุลินทรีย์ในดินเนาะเราเลยปล่อยมันไว้แล้วกันเราก็เดินมาที่ชายหาดเราก็เจอกับต้นมะพร้าวเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะตัดต้นมะพร้าวเนี่ยมาปลูกที่บ้านด้วยในระหว่างนั้นเนี่ยเราก้มดูที่หาดทรายเราก็พบว่ามันมีรอยเหมือนกับพวกหอยหรือว่าเปลือกปะการังอะเนาะแล้วพอทุบไปหลายอันเข้าเนี่ยเราก็ได้เปลือกหอยมาด้วยล่ะอ๋อมันคือหอยเชลล์มันก็จะได้เปลือกหอยเชลล์ไปตกแต่งอะเนาะ
โอ้ว้าวเอาไปย่างชีสกินได้ไหม
เอาไว้เป็นที่ระทึกหรือว่าเป็นที่ระลึก
อาจี
<laughs> เราเก็บไปก่อนก็แล้วกัน ดูดิเราได้เปลือกหอยเชลล์มาตั้งหลายอันน่ะพี่เคนฝั่งขานู้นมีอะไรหรอ
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
หมูป่าอุดอุด
อ้าวอ้อมป่านี่นะ
<laughs> นึกว่าหมูคุโรบุตะความจริงเราสองคนอยากได้หมูดำคุโรบุตะมากกว่านะ แต่ว่ามันยังไม่ได้หมูพันธุ์นั้นนะดิเฮ้ยมันคือกาชาเปลือกหอยเชลล์เราลองเอาเปลือกหอยเชลล์เนี่ยมาเปิดดูแล้วกันเนาะ มันก็จะสุ่มได้พวกทองหรือว่าพวกแร่นะเฮ้ยพี่เคมันได้ของดีอยู่นะ
เฮ้ยอ้าวน้องหมูไปไหนแล้วนี่ไงน้องหมู
นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง เรากะว่าลองจับหมูป่ากลับบ้านแล้วกันนะ
เฮ้ยนี่พี่เคนเจอเผ่าพันธุ์เจ้านกที่บ้านเราแล้วไปพี่เคนพาไปด้วยดีกว่า
เราก็ลักอุ้มมาเลยนะลักจิกอุ้มไปเลย
นี่ไงนี่ไงพี่เคนพาเพื่อนมาให้เรา
จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจไม่รู้ล่ะ แต่ว่าน้องมาถึงบ้านเราแล้ว <laughs> อุ้ยน้องอย่าขวิดนะเดี๋ยวลองขี่ดิ เฮ้ยขี่ได้ขี่ได้ แต่ว่าบังคับไม่ได้
เฮ้ยน้องน่ารักจุง
ช่วยด้วยช่วยด้วยน้องขวิดน้องขวิด <laughs> โอ้ขวิดแรงมากเลยเกือบตายเลยอะเกือบตุยอุ้ยแต่ว่าถึงจะตุยแต่ว่าก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะ
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยอ้อมระวัง เอามาเร็ว อุ้ยเห็นน่ารักน่ารักนี้ไม่น่าเลย
หลังจากที่เราปล่อยให้น้องอยู่ในคอกชั่วคราวแล้วเนี่ย เราก็เดินไปเจอกับเจ้าหมูป่าตัวที่สองซึ่งกำลังนอนหลับขอกฟรีอยู่พอดีเลย
เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวเขาตื่นนะอ้อมอ้าวเฮ้ยเขาตื่นแล้วโอ้โอ้ขุดทำไมโอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้จะกรีดพี่กันทำไมเนี่ยโอ้เย่แล้ว
มันตื่นแล้วมันควิดมันควิด มันตกใจ แล้วก็ต้องรีบวิ่งหนีนะแล้วมาอีกไบโอมหนึ่งเป็นไบโอมข้างบ้านเราเองมันคือไบโอมไทก้านะเราจะเจอกับต้นไม้บางชนิดมันก็คือต้นไม้ของสุนัขจิ้งจอกดอกไม้สุนัขจิ้งจอกภูเขา
ต้นอะไรน่าจะแปลกๆอ่ะ
มันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ซึ่งเอากลับไปปลูกได้
แน่ใจนะเราไม่ได้อยู่บนดวง
แต่ว่าต้องใช้ bone meal มันคือสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปของเราเราเอาไปเลี้ยงได้แต่ว่าจะต้องมี
จันทร์เนี่ย จริงนี่
bone meal นะ
เอาไปกันเอาไปกันเอาไปเยอะเลยถ้างั้นนะพี่เคนชอบของแปลกๆ
เราก็ทำการเก็บเมล็ดมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
เฮ้ยแถวนู้นก็มี
แล้วบริเวณข้างๆใกล้เคียงเนี่ยเราก็ได้เจอกับเจ้าอูฐตัวสีน้ำตาลขนของมันก็ฟูฟ่องเป็นสีน้ำตาลเลยนะคิดว่าเราน่าจะลองขี่มันได้แต่ว่าขี่ไม่ได้ซะงั้นน่ะอะไรอุ้มกลับบ้านดีกว่าเนาะถ้าเกิดได้อุ้มแล้วก็แน่นอนเลยจับได้ 100% แล้วเวลาอุ้มส่วนใหญ่น้องก็จะไม่ค่อยกัดด้วยนะเอาล่ะมาถึงคอกชั่วคราวแล้วมานี่เลยเจ้าอูฐ
อุ้ยน่ารักจุง อันนี้แปะไว้ตรงนี้นะ
เข้าไปอยู่ในคอกกันนะ
อุ้ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย <laughs> เต็มบ่อเลยอ่ะ
แต่ว่าคอกพวกนี้มันปีนออกได้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังนิดนึง
นี่เอามาทางนี้แล้วพี่เคนเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะหน้าตาแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยข้างบ้านของเรามีตัวแปลกเกิดอีกแล้วเหรอ
อุ้ยน้ำเรืองแสงด้วย
เราเจอกับเจ้าตัวสีฟ้าที่ชื่อว่าอิเล็กทอสตัวนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้แต่ว่าเก็บเอาไปเลี้ยงก่อนก็แล้วกัน
พี่เคนเขาตั้งชื่อว่าไอ้ impostor แล้วกันหน้าตาเหมือน Among Us เลย
<laughs> ไม่ใช่มันคืออิเล็กทอสดูดิมันมาในเวลาฝนตกพอดีเลยล่ะ
อุ้ยไปเร็วไปเร็วเอาไว้ที่ไหนดีอ่ะโอ้โอ้โอ้ใครพ่นใส่ทางเอาไว้ในบ้านกันก็แล้วกันนะ
แต่ว่าไม่ใช่หรอก เราก็เก็บน้องไว้ในบ้านกันก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของน้องเองเนาะ
เอาอยู่บ้านดีๆนะฝากไว้ให้พี่เคนด้วยล่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราจะเริ่มทำการตกแต่งสวนสัตว์ของเรากันเลยเนาะ และสวนสัตว์คอกแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นคอกของเจ้านก terror bird ค่ะ เราก็จะปลูกต้นมะพร้าวหรือว่าต้นปาล์มนะคะไว้สักหนึ่งต้นแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นก็เริ่มวางประตูค่ะ แล้วก็วางกำแพงต่อนะกะว่าจะทำเป็นรั้วกระจกนะคะก็จะต้องใช้พุ่มไม้เนี่ยมาช่วยตกแต่งด้วยนะ ก็รู้สึกว่าเจ้านก terror bird เนี่ยมันอยู่กับใครไม่ได้เลยเนาะ มันจะต้องอยู่กันเป็นคู่หรือว่าสายพันธุ์เดียวของมันเท่านั้น เพราะมันดุมากเลยล่ะ แป๊บนึงมันก็จะกัดแบบตัวอื่นตายหมดเลยนะ
โอ้โหแต่ถ้ากรงจะใหญ่ขนาดนี้นะพี่เคนต้องไปหามาเพิ่มแล้ว
บางทีนะมันก็กัดกันเองด้วยแหละ เราก็จะใช้พุ่มไม้นะคะ แบบธรรมดาเนี่ยตกแต่งไปก่อนเนาะ
อันนี้เอามาส่งแล้วว้าวถ้าทางน้องจะชอบบ้านใหม่นะ
โอ้ยอยู่กันแค่2ตัวทำไมคอกใหญ่จุง หลังจากนั้นก็รีบไปตักน้ำก่อน เราตักน้ำให้เต็มบ่อนะ เจ้านกเนี่ยมันจะได้มีน้ำกิน แต่ว่าจะว่าไปก็ยังไม่เห็นมันกินน้ำเลยเนาะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งกันสาดกันแดดให้มันหน่อยละกัน ก็จะเลือกเป็นพุ่มไม้นะคะ แล้วก็ท่อนไม้ เฮ้ยอย่ากัดพี่นะ กลัวจุงเบย
อุ้ยน่ารักจุง
<laughs> กลัวมันกัด อย่าเผลอไปตีมันเข้านะ ถ้าตีแล้วก็มันอาจจะกัดเราก็ได้ และนี่ก็คือห้องนอนของมัน <laughs> ห้องนอนของมันก็ทำง่ายๆนะคะ ก็ใช้เป็นพวกสแลบแล้วก็บันไดค่ะ
ดูสิน้องเขามีความสุขเขานอนใหญ่เลย
รู้สึกว่ามันอยากจะนอนข้างนอกมากกว่าในบ้านของมันอีกนะ
พี่เคนเห็นแล้วพี่เคนก็ง่วงเหมือนกันเนี่ยขอนอนด้วยได้ปะ
แต่ว่าก็มีที่หลบแดดหลบฝนให้มันเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะมาขุดบล็อกดิน ตรงนี้จะทำเป็นบ่อน้ำเลี้ยงเต่านะคะ เจ้าเต่าที่จะอยู่นี่คือพวกเต่าโกเฟอร์ค่ะ จริงๆมันต้องขุดดินอยู่ในโพรงนะ แต่ว่าเราอยากให้มันอยู่ในน้ำค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่าเราสามารถจับเต่าตัวอื่นได้นะคะ ที่มันไม่ดุเนี่ย เราก็จะมาเลี้ยงด้วยกันในบ่อเดียวกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราสร้างบ่อให้มันเสร็จแล้วล่ะ ก็จะเป็นบ่อกระจกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำให้เต็มบ่อด้วยค่ะ
อุ้ยบอลน่ารักจุงอย่างกับตุ๊กปลาเนี่ย
แต่ว่าก็ควรจะมีที่พักให้เต่าไว้สำหรับอาบแดดด้วยนะคะ
เออใช่ใช่พี่เคนเคยเห็นพวกที่เขาเลี้ยงเต่ากันน่ะเขาจะมีไม้มาเป็นแท่นพักให้น้องเต่าขึ้นมาอาบแดดด้วยนะ
อันนี้ต้องตักน้ำให้เต็มก่อน ใช่พี่เคนมันจะต้องมีที่อาบแดดให้เต่านะ ไม่งั้นกระดองของมันก็จะเปื่อยแล้วก็เน่า แล้วก็ติดเชื้อ เพราะว่ากระดองของมันเนี่ย ถ้ามันติดเชื้อมันก็จะเจ็บปวดนะ เหมือนของเรามันก็ต้องมีผิวหนังใช่ไหม กระดองเต่าก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ตอนนี้ก็ทำที่ผึ่งแดดให้กับเจ้าเต่าน้อยนะคะ เราก็จะค่อยๆวางแผ่นไม้ลงไปนะ
เอาว้าวว้าวน้องเต่าต้องชอบแน่ๆเลย
วางมันตรงกลางนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เวลาที่จะปล่อยน้องเต่าคืนสู่บ่อของเราแล้วค่ะ
นี่เลยโอ้โหหลับเลย
โอ้ยมันหดหัวอยู่ในกระดองด้วยแหละ
ไหนแล้วน้องพาลงน้ำสิ
ไอ้มันว่ายน้ำเป็นเป้าวะสายพันธุ์นี้น่าจะว่ายน้ำเป็นนะ แต่ว่าชอบอยู่ในดินมากกว่า
เออ หรือว่าเขาเป็นเต่าบกอะ
<laughs> ใช่มันเป็นเต่าบก <laughs>
อาจีงานงอกก็เอ้าพาน้องขึ้นมาเร็ว
แต่ว่าอยู่ในน้ำก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องมีที่ผึ่งแดดให้น้อง ดูดิ น้องหาทางขึ้นอย่าเลยอ่ะ
เอาทุกคนเล่นนะให้สนุกนะเดี๋ยวพี่เคนมารับ
และนี่ก็เป็นบ้านเต่าโกเฟอร์ของเราค่ะ ไอ้ว่าหลังค่อยหาสายพันธุ์เต่าใหม่มาเพิ่มนะ นี่เสียงฟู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 
เฮ้ยอะไรอะน่ะไส้เดือนเหรอ
นั่นมันคืองูเหรอ
เฮ้ยงูงูง
งูอะไรอ่ะ
ู งูจริงด้วย
ไม่ใช่งูหางกระดิ่งหรอกมั้ง
อ้าวไปซะแล้ว
ไม่เป็นไรเขาฟันมันตายละ
นึกว่าจะมาเป็นข้าวหน้าปลาไหลซะนะ
เรากะว่าจะไม่เลี้ยงงูเพราะเรากลัวงูที่สุดเลยแหละ
เฮ้ยนี่ไงเบอร์รี่เบอร์รี่สายพันธุ์ใหม่
แล้วตอนนี้เราก็เก็บราสเบอร์รี่ป่านะคะเอาไปปลูกที่บ้านกันดีกว่าเนาะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมาทำพวกขนมหวานเบอร์รี่กินกันค่ะเราก็จะทำการปลูกราสเบอร์รี่นะคะไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเราก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเจอเจ้าพวกต้นเบอร์รี่ป่าสายพันธุ์อื่นอีกนะ
อุ้ยดูสิน่ากินจุงเห็นแล้วน้ำลายไหล เมื่อไหร่จะโตนะ
เราก็จะได้มาปลูกเพิ่มไง
ปีปาปีปาหลบไปหลบไปรถด่วนมาครับ
และต่อจากนั้นเราก็ไปตามจับนมวัวมาได้2ตัวตอนนี้เรามีโคนมเนี่ย2ตัวแล้วนะ
อุ้ยน้องวัวสีสวยจุงเราเจอข้างบ้านพอดีเลยเนาะ
ยำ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 เอาไว้กินนมวัวจากเต้ากัน <laughs> นมสดๆจากเต้าเลยนะ
โชคดีจุงเบย เอาน้องโอดอย่ารังแกน้องวัวนะ
และต่อไปพี่เคนเราจะต้องไปจับสกังป่ากันสกังป่าอยู่ใกล้ๆนี่เองนั่นไงเราจับมาได้แล้วสกังป่า 2 ตัว
โอ้โหเมามาเลยพี่เคน <laughs> ตดใส่หน้าเลยเมื่อกี้
ระวังนะมันตดใส่หน้า
รีบไปวางแล้ว
เราก็จะเอาเจ้าสกังป่า2ตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ของมันนะคะเราสร้างบ้านใหม่ไว้ให้เขา2ตัวแล้วรู้สึกว่าเขากำลังสับสนแล้วก็วุ่นวายอยู่นะรู้สึกเขาจะว้าวุ่นมากเลยล่ะ
วิถ้าหากเขาจะชอบบ้านหลังใหม่นะ
แล้วก็เจ้าสกัง2ตัวเนี่ยสำรวจที่ใหม่ใหญ่เลยค่ะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยคุ้นสถานที่สักเท่าไหร่นะรอให้มันปรับสภาพตัวเองให้มันคุ้นกับสถานที่ก่อนก็แล้วกัน
และมีที่ให้กระโดดห่วงด้วย
หวังว่าน้องจะกระโดดห่วงนะ <laughs> โอเคส่วนตรงนี้นะคะเราก็สร้างไว้ให้เป็นบ้านของสกังก็เรียบร้อยค่ะ
อยู่กันดีๆนะเด็กๆ
แล้วเดี๋ยวค่อยให้สวีทเบอร์รี่เจ้าสกังกินเพื่อขยายพันธุ์ทีหลังเนาะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดอยู่กับสัตว์ป่านานาชนิดไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย